สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel วันนี้เราจะพามาทำเครื่องดื่มโกโก้มะพร้าวแบบใส ไม่ใส่นม โดยใช้ผงโกโก้ทิวลิป ซึ่งคนที่ชอบทำเครื่องดื่มหรือเบเกอรี่อย่างเรารู้จักกันดี เป็นยี่ห้อยอดนิยมในกลุ่มคาเฟ่อยู่แล้ว หาซื้อง่ายราคาน่ารัก ผงโกโก้ทิวลิปสีเข้ม เหมาะกับเมนูที่ต้องการสีเข้ม สวย หอมกลิ่นโกโก้แบบชัด เช่น เมนูบราวนี่ เค้กหรือเครื่องดื่มที่ต้องการรสโกโก้เข้ม และอีกตัวจะเป็นผงโกโก้ทิวลิปสีน้ำตาล สินค้าออกใหม่เอาใจเจ้าของร้านสำหรับชงเครื่องดื่มและร้านเบเกอรี่ หอมกลิ่นโกโก้ฟุ้ง สีเข้มสวย แต่มาในราคาถูกใจ แล้ววันนี้เราจะใช้ผงโกโก้สีน้ำตาล Warm Brown สวยน่าดื่มละลายง่าย ไม่เสียเวลาตีโกโก้นาน หรือจะเอาไปผสมนม ชากาแฟ น้ำผลไม้ไซรัปรสต่างๆ Mix and Match ส่วนผสมอื่นก็อร่อยลงตัวอะถ้าเทผงโกโก้มาชงขายหรือทำแล้วอย่าเพิ่งทิ้งถุงนะ เพราะซองนี้มีรางวัลยิ่งซื้อยิ่งคุ้มยิ่งได้ลุ้นสร้อยคอทองคำและแลกของรางวัลตลอดปี ปีนี้ทิวลิปเขามีแจกเข้มรับเต็มทุกภาคกับแคมเปญผงโกโก้ทิวลิปลุ้นทอง แจกเข้มทุกเดือน ทุกภาคทั่วไทยกับ2ผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดเพื่อคืนกำไรให้เจ้าของร้าน และเป็นการขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุน แบรนด์ผงโกโก้ทิวลิปผงโกโก้อันดับหนึ่งที่ทุกคนเลือก นอกจากได้ชงโกโก้เข้มๆ หอมๆ ขายแล้ว ยังได้ลุ้นสร้อยคอทองคำอีกด้วย ร่วมกิจกรรมง่ายๆ แค่ทำตามวิธีหลังซอง เพียงแค่ add ไลน์ TulipCocoaRista แล้วลงทะเบียน จากนั้นกรอกรหัส 13 หลักกติกาง่ายมากๆ เขาจับรางวัลสร้อยคอทองคำ1สลึงทุกเดือน เดือนละ 4 ภาค ภาคละ 5 รางวัล เดือนละ 20 รางวัล 4 เดือนก็ 80 รางวัล ลุ้นได้ทุกเดือนตั้งแต่ 1 มิถุนายนถึง 30 กันยายนนี้ หรือใครที่พลาดทองก็ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะแต้มยังสะสมได้ถึงปีหน้าเพื่อแลกของรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ผงโกโก้ทิวลิป ยิ่งซื้อยิ่งคุ้มยิ่งได้ กิจกรรมลุ้นทองเหมาะกับผู้ใช้ตัวจริง ร้านน้ำ คาเฟ่เบเกอรี่ทุกคน แคปหน้าจอภาพสูตรเครื่องดื่มและคำนวณต้นทุน เอาไว้ชงกิน ชงขายกันได้เลย ขอย้ำทิวลิปผงโกโก้2รุ่นนี้ ได้ลุ้นได้แลกยิ่งซื้อยิ่งคุ้ม ยิ่งได้ตลอดปี แค่ add ไลน์และสามารถหาซื้อผงโกโก้ทิวลิปได้ที่ ร้านจำหน่ายวัตถุดิบอุปกรณ์เครื่องดื่มเบเกอรี่แมคโครโกโฮเซลโลตัสบิ๊กซีท็อปและร้านค้าชั้นนำทุกที่จ้า หากใครไม่อยากพลาดโปรไม่อยากพลาดข่าวสารและกิจกรรมดีๆ สามารถติดตาม Facebook ของทิวลิปหรือเว็บไซต์จากแบรนด์ทิวลิปได้เลยค่ะ แปะลิงก์ไว้ให้ตรงแคปชั่น หรือกดตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ